เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้
คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้าง
มันคือคู่อะไร คิดไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
<laughs> ช็อต
เป็นอะไรก็ได้พอโตแล้ว
เป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
เขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะไรก็ได้ ก็ต้องรู้กันหน่อยว่าคบกันแบบไหนครับ ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึก
นี่ ความคลั่งรักเขาถามว่าความคลั่งรัก
เวลารักอะไรเราก็เออเขาเรียกอะไรอ่ะเต็มที่
แล้วก็เต็มที่กับเต็มที่กับความรักอย่างนั้น
ครับ คือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับเขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจทุกเรื่อง support ครับทุกด้าน support เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับที่มีเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ก่อนก่อนช่วงเวลาที่ได้มา เรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆ ถ้าถ้าสมมติว่า ร่างกฎหมายผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ หลายคนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้ว อันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้วผมก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริงๆก็เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเพศเพศสภาพไหนไม่ว่าจะความรักความแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง